จริงๆต้องบอกว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ครับผม
เดือนที่ผ่านมาเรามีการแจกรางวัลใหญ่กันไปพี่บอล
ครับผม
จากการที่เป็นรางวัลผู้ใช้ระบบก้างปลาของ JobTopGun แล้วก็เรียกว่าเป็น voucher ได้ไปพักผ่อนไปเที่ยวนะครับ
ใช่แล้ว
วันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกับผู้โชคดีนะครับที่ได้รับรางวัลกันไปนะครับ
ครับผม
แล้ว
ต้องบอกว่า
มาเล่าให้ฟังนิดนึงว่าในระบบตรงนี้ได้มีการช่วยงาน HR ยังไงบ้างนะครับ
ครับแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นผู้ที่ใช้งานในระบบจริงๆแล้วก็ในโครงการที่ผ่านมาเนี่ยผู้ที่ใช้งานผ่านระบบผังก้างปลาเล่าให้ทุกท่านทราบด้วยเผื่อว่าเพิ่งเข้าครั้งแรกนะครับเราจะมีการสุ่มจับรางวัลจากผู้ใช้งานระบบเป็นการมอบรางวัลเป็นที่พักนะครับในที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยนะครับมาสองครั้งด้วยกันซึ่งมีผู้ได้รับรางวัลไปก็หลายท่านเลยไม่ได้ไปคนเดียวด้วยนะไปกันเป็นแก๊งเลยนะสี่ท่านบ้างหกท่านบ้างนะครับขออนุญาตเรียนเชิญผู้ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าเอ๊ะจากผู้ใช้งานจริงจากเสียงผู้ใช้งานจริงเนี่ยเมื่อใช้งานแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างแล้วเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังว่าผังก้างปลาคืออะไร
ครับ แต่วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากทางคุณณัฐพลนะครับ จากบริษัท PBS Product นะครับ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณณัฐพลครับ
ครับเรียนเชิญแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับ ครับ ชื่อนายณัฐพลสมจิตนะครับปัจจุบันตำแหน่ง
ครับ
HR นะครับผม Department ของบริษัท PBS Product นะครับ
เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับรางวัลในกิจกรรมของเราด้วยนะคุณณัฐพล
ครับ
ต้องถามอย่างนี้ครับว่าก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้เลยก่อนที่จะมาใช้ตัวระบบก้างปลาตัวนี้วิธีการทำงานของงาน Recruit ที่คุณณัฐพลทำอยู่เนี่ยในหนึ่งตำแหน่งงานที่เปิดรับมีขั้นตอน process หรือระยะเวลายังไงบ้างฮะก่อนที่จะมาใช้ตัวนี้
ก็ถ้าเป็นเมื่อก่อนในหนึ่งตำแหน่งงานเราจะต้องขออัตรากำลังคนนะจากฝ่ายต่างๆนะครับ
ครับ
เข้ามาสู่ฝ่ายของเรานะครับ แล้วเราก็จะเปิดหาตาม job ออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการประกาศหน้าบริษัทเองนะครับ ทางออนไลน์ด้วยออฟไลน์ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอเราได้ตำแหน่งคนแล้วเราก็รอ inbox นะจากใบสมัครผู้สมัครงานหรือไม่เราก็โทรไปหาเขาเองนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะ
ครับ อืม ครับ
list รายชื่อที่เราคิดว่ามันเหมาะสม หรืออาจจะแบบตรงตาม เจ ดี ที่เราตั้งไว้นะครับเราก็
ครับ
list ไว้ใน Excel ของเรานะว่าชื่ออะไรเบอร์โทรอินที่ไหนนะครับเป็น
ครับ ครับ
inbox เข้ามาหรือว่าเราโทรหานะครับผมแล้วก็โทรตามทำการนัดผู้สมัครถ้าเขาโอเคก็ลง
ครับ
list ไปอีกชีตหนึ่งว่าโอเค
ครับ
นางคนนี้นายคนนี้ตกลงมานัดสัมภาษณ์เราเวลานี้
ครับ
นะครับกี่โมงที่อยู่ที่ไหนอะไรประมาณนี้ครับผม
ก็คือเป็นหมวดใน Excel ไปใช่ไหมครับ ว่าเป็นหมวดของการคนที่คุณณัฐพลนัดไปแล้ว
ใช่จะเป็น Excel ไป
คนที่
ครับ
on process อยู่มาสัมภาษณ์แล้วก็จะเป็นหมวดหมวดใหม่นี้ใช่ไหมฮะใน
ใช่ครับผมเพื่อเราจะมาทำเป็นสรุปรายงานประจำเดือนประจำสัปดาห์ต่อรอบที่เราทำการ recruit นะครับ จะเป็นประมาณนี้
ครับ โดยปกติที่ผ่านมาเฉลี่ยแล้วหนึ่งเคสของการการหาคนหรือ recruit คนเข้ามาครับใช้เวลานานไหมครับ
นานครับผมมันขึ้นอยู่ที่ตำแหน่งแต่ละตำแหน่งบางทีตำแหน่งมันไม่ค่อยจะเป็น mass ทางการตลาดบ้างบางทีอาจจะเป็นตำแหน่งที่เฉพาะทางก็จะกินเวลายาวนานหลายเดือนกัน
แล้วปัญหาอีกตัวหนึ่งคือของการทำ Recruit แบบ manual เหมือนเมื่อสักครู่ที่คุณณัฐพลเล่ามานะครับเวลาที่เราจะรายงานข้อมูลการทำงานของเราในฟังก์ชันงาน
ครับ
Recruit นี้ครับเรารายงานด้วยข้อมูลอะไรบ้างแล้วใช้เวลาในการทำเยอะไหมครับ
ก็ พอสมควรครับผมเพราะเราต้องสร้างตารางใหม่แล้วก็ list แต่ละรายชื่อว่าเขามานัดสัมภาษณ์จริงไหมไม่มาเหตุผลเพราะอะไรแล้วก็ทำเป็น
อืม ครับ
อัตรามาเลยว่ากี่เปอร์เซ็นต์ในสูตร Excel นะครับก็จะเป็นประมาณนี้
ทั้งหมดส่วน
ก็ใช้เวลาค่อนข้างหลายวันเหมือนกันนะครับ
ครับ ทีนี้พอถามอันนี้คือ before นะ เคาน์เตอร์นะ นะ
<laughs> บอก
มาถึง after ครับ พอลองใช้ตัวผังก้างปลาระบบตัว Total Recruit Success ตัวนี้แล้ว รู้สึกยังไงบ้าง ความรู้สึกแรกเลย
รู้สึกแรกเลยคือง่ายครับมันไม่มีอะไรเลยก็คือเข้า
ง่าย
JobTopGun เข้าเว็บไซต์แล้วก็ดูในประวัติผู้สมัคร
ครับ
candidate ที่เขา inbox มาหาเราว่ามีใครบ้างเนาะมันก็จะอยู่ในเซ็ตแล้วก็ดูเลยว่าเออคนนี้ตรงคนนี้โอเคได้อยู่แล้วก็
ครับ ครับ
list ตรง shortlist นะครับ
ครับ
เข้า shortlist เสร็จปุ๊บเราก็มาเช็คเลยครับนี่มันก็เหมือนเป็น double check เช็ครอบนึงว่าคนนี้แหละโอเคแล้วก็ต้องนัดสัมภาษณ์นัดเลยถ้าเกิดเราโอเคตรง
ครับ ครับ
เจ ดี ทุกอย่างก็นัดสัมภาษณ์แต่ถ้าเกิดมันไม่ตรงมันก็จะมีปุ่มอะไรส่งต่อให้ผู้อื่นพิจารณาแล้วก็ส่งให้กับอาจจะเป็นผู้จัดการฝ่ายขายหรือผู้จัดการฝ่ายบัญชีเขาช่วยเช็คหน่อยสิว่า
ครับ
เจ ดี เนี่ยมันตรงตามที่เขาต้องการจริงๆหรือเปล่า
ซึ่งการส่งข้อมูลเหล่านี้สามารถส่งได้จากตัวระบบก้างปลาเลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่มันก็จะมีให้กรอกอีเมลแล้วก็ส่งไปเลยก็จะส่งไปทาง resume ไปเลยว่าโอเคเราได้ส่งแล้วเราก็ประสานงานฝ่ายบัญชีฝ่ายการขายฝ่ายคลังสินค้าว่าเนี่ยผมส่งไปแล้วให้ช่วยตรวจสอบดูนะครับว่า
ครับผม
เจ ดี ตรงไหมคุณสมบัติถูกต้องหรือเปล่าประมาณนี้ครับ
อืม ครับผม
ถ้าเกิดเขาเช็คแล้วเขาตอบกลับเรามาว่าโอเคตรงให้นัดสัมภาษณ์เราก็ทำการติดต่อผู้สมัครนะครับทางอีเมลหรืออาจจะเป็นการโทรนะครับเพื่อพูดคุยเบื้องต้นแล้วก็นัดสัมภาษณ์ครับมันก็จะมีช่องนัดสัมภาษณ์รอบที่หนึ่งรอบที่สองเราก็จะมีแยกของเราเองนะว่ารอบที่หนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นแบบว่าที่ที่จะมาทำงานกับเราในอนาคตกับรอบที่สองว่าให้ดูไปก่อนอะไรประมาณนี้
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
อยู่ในก้างปลาหมดเลยนะครับ
อยู่ในระบบทั้งหมดเลยไม่ต้องมาทำแมนนวลข้างนอกแล้ว
ใช่ไม่ต้องทำเลยแล้วก็พอเรานัดสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บเราก็จะมีลงปฏิทินนะครับ
ครับ
ลงเวลาปฏิทินให้กับผู้สมัครว่าโอเคเรานัดคุณเวลานี้
ครับ
วันนี้เวลานี้วันที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนเป็นช่วยเตือนความจำเราด้วยว่าเผื่อเราแบบ recruit มากหรือเราทำใน section อื่น
ครับ
อาจจะเป็นเรื่องของ payroll หรือเรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะลืมว่าเอ้ยวันนี้เรามีการนัดสัมภาษณ์นะไอ้ระบบนี้ก็จะช่วยเตือนเราว่าโอเควันพรุ่งนี้เวลาเก้าโมงจะมีการนัดสัมภาษณ์
ครับ ครับ
สามสี่ คนเป็นต้น
อ๋อเรียกว่ามีการตั้งแจ้งเตือนล่วงหน้าไว้ให้ด้วย
ใช่
นะครับ
ครับก็จะประมาณนี้ครับผม
ครับผมทีนี้
เดี๋ยวบางที
ครับ เชิญเชิญครับ
อ่าจะไม่จบยังไม่จบโอ้เยอะคือมันเยอะมากผมผมชอบนะก้างปลา
เชิญเชิญครับ เชิญครับเชิญครับ เชิญครับ ดีฮะกำลัง กำลังจะได้เป็นตัวอย่างให้ทุกท่านได้เข้าใจด้วยว่าระบบทำงานยังไง เชิญเลยครับ
ใช่ก็คือถ้าเกิดสมมติว่าคนนี้สัมภาษณ์แล้วมันไม่ตรงกับที่เราคาดหวังเราก็ list ที่ว่าไม่สนใจหรือไป
ครับ อืม
list ที่ว่าไม่สนใจในอนาคตเรามาเปิดดูชื่อคนนี้ตำแหน่งนี้อีกเนี่ยในอนาคตเนี่ยเอ๊ะคนนี้ไม่ตรงเราก็ตัดทิ้งเลยประมาณนี้ครับ
ครับ ที่อยากเรียนสอบถามก็คือว่าก่อนหน้านี้คือเราทำเป็นแมนนวล ตอนนี้มาลองใช้ตัวระบบผังก้างปลาครับพอครั้งแรกที่เริ่มใช้ในบริษัทในองค์กรเลย
ครับ
แล้วมีการส่งเรซูเม่ไปให้กับทางหน่วยงานพิจารณาก่อนถูกไหมครับ หรือแม้กระทั่งการส่งนัดหมายที่เป็นปฏิทินส่งไปให้เขากำหนดการนัดหมายเป็นวันไหนวันไหนอย่างเงี้ย
ใช่
มี feedback กลับมาจากหน่วยงานไหมครับว่าเขารู้สึกยังไง
ครับ
หรือเขาแบบเอ้ยตื่นเต้นไหม หรือว่าทำแล้วรู้สึกสะดวกสบายขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยมีมี
ก็มีมีครับมีครับเพราะว่าแต่เมื่อก่อนเนี่ยมันไม่เคยมีการ recheck ชัดเจนขนาดนี้ที่เห็นเป็นเรซู รีซูเม่มาจริงๆเลยมันมีแต่การที่เราทำ manual มาแล้วก็จดจุดแข็งจุดอ่อนของผู้สมัครแต่ละคนเนี่ยแล้วส่งไปให้เขาซึ่งบางคนเนี่ยเขาไม่เห็นภาพ
ครับ
อาจจะไม่เห็นหน้าตาบางคนบางท่านเนี่ยเขาถูกโฉลกคนนี้คนหน้าตาเนี่ยจะเข้ากันได้ <laughs> ก็มีเหมือนกันนะครับพอพอมีการส่งจุดนี้ขึ้นมาจริงๆเนี่ยทำให้เหมือนกับเห็นภาพชัดเจนขึ้น
ครับ ครับ อ๋อ
นะครับ
แสดงว่า feedback เป็นเชิงบวกมากขึ้นนะ
ใช่เชิงบวกครับหาง่ายขึ้นตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ
แล้วก็สะดวก สะดวกด้วย ครับ
แล้วก็เรียกว่าใช้จนถึงกระบวนการการรับคนเข้ามาทำงานเรียบร้อยแล้วด้วยแล้วจนได้รับรางวัลกันไปนะฮะได้ของตำแหน่งอะไรไปนะคุณณัฐพล
ใช่ อันนี้ได้ตำแหน่งฝ่ายขายไปครับคุณเซลล์
ได้ฝ่ายขายไปเรียกว่า
ใช้ระบบนี้รับไปประมาณกี่ตำแหน่งอะครับที่ผ่านมา
ท้องผ่านมาใช้ระบบนี้ไปสิบหกตำแหน่งครับ
โอ้โห ไม่น้อยนะ
ครับผม
สะดวกมาก
อันนี้คือในตัวก้างปลาเองแต่ถ้าข้างนอกก็เบ็ดเสร็จรวมก็ยี่สิบกว่าตำแหน่งได้ครับ
โอ้โห นะครับ เขาเรียกว่าทำงานไปด้วย แล้วก็ระบบก็ค่อนข้างรวดเร็วไปด้วย แล้วก็ได้รับสิทธิ์ในการร่วมลุ้นรางวัลไปด้วย ได้รับรางวัลอะไรไปนะครับของคุณณัฐพล
รางวัลก็คือไปเที่ยวที่หัวหิน
หวย
หัวหิน
อินเตอร์คอนติเนนทัลใช่
อ๋อ Intercontinental ไปมาหรือยังครับ
ยังครับผมผมจะไปสิ้นปีช่วงวันหยุด
อ๋อนี่เตรียม เตรียมวางแผนท่องเที่ยวกันสิ้นปีหลายๆท่านนะครับก็จะได้รางวัลไป
ครับ ใช่ครับใช่ใช่ เพราะว่าบริษัทเขาจะมีหยุดช่วงสิ้นปีค่อนข้างเยอะ
ตอนนี้อาจจะมีหลายๆท่านที่ฟังอยู่แล้วยังรู้สึกไม่มั่นใจ หรือว่ายังรู้สึกว่ากลัวในการที่จะใช้ระบบงานเหล่านี้ครับ เนื่องจากว่ามันอาจจะเป็นระบบใหม่ในการทำงานในยุคปัจจุบันแบบนี้ อยากให้ทางคุณณัฐพลช่วยลองเชิญชวนหรือให้คำแนะนำหลายๆท่านที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้นิดนึงว่า เอ๊ะ การใช้ระบบงานเหล่านี้มันช่วยให้เกิดประโยชน์หรือว่าเป็นการพัฒนาทักษะของเรายังไงบ้างครับ เชิญเลยครับ
ก็อย่างแรกเลยนะครับก็คือลดการทำงานลงได้จริงแล้วเราสามารถ recruit ได้ไวขึ้นจริงๆถ้าเกิดเราบางครั้งเนี่ยการเป็นนวดเราอาจจะลืมจดรายชื่อผู้สมัครบางคนไปเนี่ยในระบบของก้างปลาเนี่ยก็จะ
ครับ
list รายชื่อประวัติของแต่ละคนที่เราทำการส่งไปแล้วเนี่ยอยู่ด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ในช่วงสุดท้ายคือช่วงที่ดีครับก็คือการทำรายงานต่อผู้บริหารคณะกรรมการบริหารฝ่ายเราเนี่ยคือมันเป็นสำเร็จรูปอยู่แล้วครับคือมันจะเป็นตารางออกมาเลยว่าเรา
ครับ ครับ
recruit เท่าไหร่นะสัมภาษณ์กี่คนไม่นัดกี่คนนะครับมาจริงหรือไม่จริงกี่คนมันมีบอกหมดเลยก็จะง่ายในการสรุปรายเดือนหรือรายปีของฝ่ายบุคคลในเรื่องของด้าน
ครับ ครับ
recruitment ด้วยครับ
ครับผมก็เรียกว่าช่วยทั้งประหยัดเวลาแล้วก็ทำให้การทำงานของทางด้าน Recruit เนี่ยค่อนข้างสะดวกและรวดเร็วมากขึ้นนะครับ
ใช่ครับ
สมกับเป็นยุคดิจิทัลจริง
ขอบคุณคุณณัฐพลมากๆครับที่สละเวลาได้มาร่วมแชร์ประสบการณ์ดีๆแบบนี้นะครับ
ๆครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ครับผม